สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราออกนอกพื้นที่ครับ มาหาตกตกปลาข้างทางกันนะครับ ทีมงานเรา ดูซิวันนี้จะได้ปลาอะไรมั่งจะมีปลาหรือเปล่า คอยติดตามดูกันนะครับ หมายเป็นคลองข้างทางนะครับ แมคโครมาขุดไว้ได้สักระยะหนึ่งแล้ว พวกที่นี่ลิขสิทธิ์อะ พวกสินค้าพวกอย่างเงี้ย โค้กเคิร์ฟเป๊ปซี่อย่างเงี้ย ตอนนี้ย้ายหมายมาแล้วนะครับหมายเก่ามันเงียบมาก ก็เลยย้ายมาหมายนี้
ตอบครับ
ดูทีมทีมงานแล้วก็ไม่ย่อท้อนะครับ พอดีได้ปลาบ้างแล้วครับถ่ายไม่ทัน เป็นไงทางนู้น
ได้ครับได้สามตัวแล้วนะ
เรามาลุ้นอันนี้ครับเริ่มโอ้ไม่ติดนะครับ
ปลาเยอะ
เอา ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า เอ้าได้แล้วครับ กินแบบไวมาก
เอาดิ ได้จริงได้จริงก็โยนขึ้นมาได้ดิ ฮะ
ก็ได้ได้พอสมควรแล้วครับ ปลากินแล้วนะครับปลากินแล้วนะครับ อ้าว โอ้โห
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ดูดูเขากำลังทำอะไรครับดูเขากำลังทำอะไรครับ โอ้ย
หมุน
ได้แล้ว ไหนไหนโชว์ตัวหน่อยปลาอะไร
มาดู
โอ้ปลาดุกครับ
สวยสวย
ตะคัดลงเลยจบ
ปลากินแล้วเว้ย โอ้โห
โอ้
ตัวใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหมลองโชว์ดิ โอ้โห ตัวเท่าฝ่ามือ
โยนได้ลูกทีมาปะเนี่ย
แล้วก็ฝ่ามือ
โยนมาโยนมา
อ้าวลงไปทำอะไรอ่ะ
สนุกเลย
ฮะ
เล่นน้ำเลย
ลงไปทำอะไร
ล้างมือก่อน
มาดูผลงานกันนะครับวันนี้
ผลงานครับมีปลาดุก
ได้สักเท่าไหร่
ปลาดุกเป็น เอ็ม วี พี เลย
โอ้
มีตกปลาซิวได้ปลาซิวเลยครับ
ปลาดุกปลาหมอปลาอะไรก็เยอะพอสมควรนะครับ อืมสนุกสนานกันไปวันนี้
สนุกสนานกันไป